ซูเปอร์แมน
กระต่าย
โอ้
หนึ่ง
สงสัย 1 2 3เชียร์ลีดเดอร์แชะแชะ
โอ้โห หนึ่ง
ผีกระหัง
โยคะ 1 2 3แชะแชะ
EFM Fandom Live.
เรามีเกมให้น้องๆเล่นด้วย
อ่
ชื่อ
ใช่
า
เกม The Hidden Take a Photo แชะแชะ
แล้ว แชะแชะ
เดี๋ยวเราจะมีโจทย์นะคะ เป็น character ต่างๆ ให้ทั้ง 4 คนอะโพสท่า
อืม
แล้วเดี๋ยวเราดูว่า1 2 3ปุ๊บ ถ้าโพสเหมือนกันจะได้
โพสเหมือนกัน
1 คะแนน
จะ ได้คะแนน
โจทย์ข้อแรกซูเปอร์แมน
หนึ่งสอง
หนึ่ง
สองสาม
สาม
ก็เหมือนนะถือว่าเหมือนนะ
เออมี
มีตา
ถือว่าเหมือนมีความยกมือท่าที่สองนะคะ กระต่าย
โอ้
หนึ่งสองสามแชะแชะ
ไม่เหมือน มีโอกระต่ายทำไงลูก
กระต่ายทำยังไง
เชื่อว่าผมคิดว่าผมจะลุกไปกระโดดแล้วเมื่อกี้
ทำได้นะทำได้เลย
ครับ
ไม่ได้นะ ข้อนี้ไม่ได้คะแนน
อ่ะ
ข้อที่ 3 ค่ะ สงสัย 1 2 3
เอ้า
ไม่เหมือน
โอ้
เอาเราอ่ะ
เรานะ
เราอะ
อ่ะท่าที่สี่โกรธหนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โกรธ
โกรธทำอะไรกันแต่อย่าต่อยพิธีกร
แต่อย่าต่อยกัน หนีก่อน
อย่านะคะ
อ่ะโกรธหนึ่งสองสามแชะแชะ
เนี่ยอันนี้ผมทำท่าอยู่คนเดียว
เรา ไม่เหมือนคนเดียว
อันนี้ต่อยทำไม
ไม่
เอ้า ก็แบบมาดิวะอะไรเงี้ย
มึงโกรธแล้วมึงอย่างนี้เลยเหรอ
มีโอ
เรือ
โอ้รุนแรงนะเนี่ยมึงอ่ะ
มาดิ
ฉันเข้าใจมีโอก็คงคิดว่าก็ท่าที่แล้วสงสัย
เออ
เออเมื่อกี้ผม
เขาทำท่ากันไง
เออ
ได้มีใครทำท่ามั่ง
ทำไมโกรธไม่ทำท่าเลยงง
ใช่ คุณไม่
เอา
เหมือนกัน
ไม่
ผมขอโทษ
ละคุณไม่เหมือนกันละ
เป็นไรมัน
ผมขอโทษพี่
ให้ภัยให้ภัย
เป็นเกมมันเป็นเกม
มันเป็นเกมครับมันเป็นเกม
อ่ะผ่านมาสี่ข้อคุณได้เป็นหนึ่ง
อืม
ข้อที่ 5ค่ะเชียร์ลีดเดอร์แชะแชะ
เย้ โอ้โห หนึ่งสองสาม
สองสาม
เฮ้ย
เอา
อุ๊ย ยังไงทำไมต้องเป็นสองนิ้ว
โอ้คุณต้า
เอาผมไม่รู้อ่ะผม
น้องหน้า
อ๋อคิดไม่ออกฮะ
ก็แบบเชียร์ลีดเดอร์สู้ๆนะ
อ๋
อ๋อ
อย่างนี้หรือเปล่า
อ
ถือว่าไม่ตรงค่ะ
สู้ๆอ่ะถึงมาไม่ตรงค่ะ
ไป ข้อต่อไปน่าสนใจมาก
ข้อต่อไป หน้าเนี้ยผีกระหังหนึ่งสองสามแชะแชะ
โอ้โห
เออ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนไก่เลยอะ
เหมือนไก่
ได้ไป2คะแนนแล้ว
สองคะแนนแล้ว
ข้อต่อไปค่ะ กินของเปรี้ยว 1 2 3แชะแชะ
เออได้
คุณใส่หูฟังทำไม
ถ้าต่อไปก็คือ ถ้าโพสต์หล่อ
เฮ้ย
หนึ่งสองสามแชะแชะ
โอ้
เฮ้ย
โอ้
เป๊ะ อ่ะให้ถือว่าให้
ถือว่าได้ถือว่าได้
เย้
มาแล้วมาแล้ว
มาว่ะมาว่ะ
ท่าที่9ให้มองกล้องเลยนะคะแล้วโพสท่าเมื่อคุณเจอคนที่ชอบ1 2 3แชะแชะ
คือเมื่อกี้มีการล็อกท่ากันด้วยเกิดขึ้น
มึงกลัวเขาเหรอ ผมเขินแรงมาก
อ๋อ เขินแรง
เขาไม่รู้ตัวเลยมั้ง
เอ็นดู ไม่ได้คะแนนนะ
ต่อไปคือถ้าง่วงนอน1 2 3แชะแชะ
ถือว่าเหมือนกันปะเหมือนกัน
เหมือน
ได้ไหม
เหมือนก็เหมือนกันแหละง่วง
ก็ คือนอน
คนละท่า
นอน
ให้
เออ ท่าต่อไปค่ะ โยคะ1 2 3แชะแชะ ต้องทำเลยนะ
ต้อง เอาไปทำเลย
ท่าที่ผมคิดในหัวคือแบบเอวโยกอย่างนี้อยู่
เออต้องโยกด้วย
แต่ทำไม่ได้ก็เลยอย่างนี้ไปก่อน
ทำได้
ยกขา
ยืดยืดยืด
น้องสามารถลุกจากเก้าอี้แล้วไปทำได้เลยนะ
โอ้โห
เดี๋ยวกล้องตามไป
โอเคครับ
เดี๋ยวกล้องตามไป
เออถือว่าได้ปะ
อ่ะ
ไม่เหมือนนะคะไม่เหมือนเออ
ยังไม่เหมือน ถ้าต่อไปนะคะ ดีเจ1 2 3แชะแชะ เอ้ย
เหมือนกันเลยอ่ะ
เป๊ะ ข้างก็เกือบเป๊ะแล้วอะ ขนาดมือที่แบบจับอะ
นะ มานะ
ใครที่ไม่เหมือนกัน
มา
นี่เอ้านี่ปะเออคนละ
นี้
อ่
ข้าง
นิดนึงนิดนึง
หรือเราถนัดซ้ายหรือถนัด
า
ถนัดขวาครับ
ขวา ถนัดขวา
อ้าว
ทุกคนก็ถนัดขวาเหมือนกัน
ผมก็ถนัดขวา
เรื่องถนัดขวา
แล้วทุกคนถนัดขวาไหม
ไม่เป็นไร
เออ
ถ้าต่อไปครับ นักเพาะกาย1 2 3แชะแชะ
ไอ้
เฮ้ยเหมือนกันเลย
ยอด
ท่านี้นั่งทำไว้หนังนานแล้วครับ
อ๋อเหรอเออเหมือนรู้เหมือนรู้
ครับ
ท่านี้ไม่รู้ว่าเป็นท่าหรือเป็นอาการนะคะ
เออ
อ่ะท่านี้ชื่อว่าปวดหลัง1 2 3แชะแชะ ดูจริงมากดูเกิดขึ้นจริง
เหมือนกันแหละข้อนี้ได้ และสุดท้ายค่ะ
หายแล้วพี่ เปลี่ยนข้อแล้วเปลี่ยนข้อแล้ว
ปวดหลัง
พอแล้วพอแล้วไม่ได้อันนี้ปวดจริงหรือเปล่า
น่าจะปวดจริงนะ
ดึงให้หน่อยดึงให้หน่อยมันค้างมันค้าง
ขอ
เคล็ดแล้วโอ๊ย
กอเอียะ
ลุงต้าลุงต้าครับ
อ๋อโอเคโอเค
ถ้าสุดท้ายขอเต็มที่เลยนะ ม้าน้ำ1 2 3แชะแชะ
อะไรมาน้ำนึกไม่ออกอะ
ก็มันต้องอย่างนี้ไง
มาน้ำเลยอะ
มานินมังกรหรือเปล่าท่านี้
เป็นไม่ได้
เออมานินมังกรเนาะ
เป็นไม่ได้
เหมือนไหมถือว่าเหมือนไหมเหมือนนะเหมือนนะอ่ะสรุปคะแนนนะคะ
เหมือนกันนะไป
โคตรเยอะ
ก็ได้เยอะอยู่
ก็เยอะอยู่
ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ
ก็เยอะอยู่
จาก15ข้อใช่ป่ะได้ไป9คะแนนค่ะ
โอ้โห
โอ้ย
เยอะ
อันนี้ยังไม่ได้กินนะ
ชาวแฟนดอมทุกคนฟังให้ดี ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe
จะได้ไม่พลาดโมเมนต์ฟินๆแบบนี้กดเล
กดเลยง่ายง่าย
ย อะไรอะ
EFM Fandom Live.